มาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราอบรมหัวข้อเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเงินเดือน ถ้าใครพลาดก็ติดตามวิดีโอย้อนหลังนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของเดือนปลายปลายมีนาเข้าสู่เดือนเมษา ถ้าเราเตรียมความพร้อมในการเลื่อนขั้นเงินเดือนรอบนี้เสร็จเนี่ย สิ่งถัดไปที่เราจะทำก็คือการทำ ไอ ดี Plan ซึ่งหลายๆคนยังไม่รู้จัก ไอ ดี Plan แต่อีกหลายๆคนเนี่ยก็คือรู้ว่า ไอ ดี Plan คือต้องทำเลื่อนขั้นคือเรื่องของเลื่อนขั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไอ ดี Plan กับการเลื่อนขั้นเงินเดือนคือเรื่องเดียวกันนะคะ อ่ะ เรามาดูหนังสือซักซ้อมแนวทางที่เขาแจ้งเรื่องของการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะคะ การเลื่อนขั้นเงินเดือนแบบใหม่ หรือว่าล่าสุดที่เราใช้อยู่มากับหนังสือด่วนที่สุดนะคะ วสิบหก มาตั้งแต่ สี่ เมษายน สองห้าหกสอง ตอนนี้ก็จะ 64 จะสองปีแล้วนะคะ อ่า จะสองปีแล้ว นั่นก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ๆละ แต่บางคนก็ยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่าบางต้นสังกัดเนี่ยเขาดำเนินการให้หมดเลย คุณครูไม่ ไม่ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเตรียมเอกสารค่ะ แนวทางนะคะ กระบวนการขั้นตอนจะอยู่ในหนังสือสองฉบับนี้ ซึ่งครูหมีจะลากลงกลุ่มไลน์ไปด้วยประกอบขณะการบรรยายนะคะ วสิบหก นะคะ อ่า แล้วก็แนวทางการเลื่อนขั้น แต่หลักๆแล้วกระบวนการวิธีการสรรหาแต่งตั้งกรรมการเนี่ย อ่า ลึกๆเนี่ยน่าจะเป็นนักทรัพย์นะคะ ที่เขาต้อง ต้อง ต้องมาดูตัวนี้ ดังนั้นในส่วนของคุณครูเนี่ย ครูหมีก็จะไม่เจาะลึกนะคะ ว่ากระบวนการต้องทำอะไรบ้าง ตั้งกรรมการเนี่ย กรรมการเป็นใครบ้าง อะไรเงี้ย หมีจะไม่พูดถึงนะคะ จะพูดถึงแค่ในส่วนของครูที่ต้องเตรียมหลักฐานประกอบการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะคะ โอเค จำไว้นะคะว่าเราเลื่อนขั้นเงินเดือนแบบนี้มาเกือบจะสองปีแล้ว หน้านี้มีความสำคัญนะคะ ช่วงเงินเดือนและฐานในการคำนวณ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะเป็นแท่งบันไดจำได้ไหมคะ แต่ตั้งแต่การเลื่อนขั้นเงินเดือนแบบใหม่ที่มาตั้งแต่เมษาหกสองเนี่ย มาในตารางนี้ค่ะ แผ่นเดียวนะ แผ่นเดียว เขาก็จะแยกเป็นครูผู้ช่วย คศหนึ่ง คศสอง แล้วก็สาม สี่ ห้า ดังนั้นการที่เราเป็นคศอะไรเนี่ย มันมีผลต่อการเลื่อนขั้นเงินเดือน ถ้าคุณครูท่านไหนคิดว่าพอเพียงแล้ว เป็นแค่คศหนึ่งก็พอแล้ว ไม่อยากเครียด จะไม่ทำคศสองแล้ว ลองฟังแล้วลองทบทวนใหม่นะ ยกตัวอย่างตอนนี้ถ้าใครเป็นคศหนึ่ง เงินเดือนยังไม่ถึง สองหมื่นสี่พัน เวลาจะคิดเงินเดือนเนี่ย เขาก็จะให้ใช้ฐานล่าง ล่างก็คือเงินเดือนจริงที่จะเงินเดือนที่จะเอาไปคิดก็คือ สองสองเจ็ดแปดศูนย์ ซึ่งความจริงอ่ะ ถ้ากรณีเงินเดือนครูแค่ หมื่นหกหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย เขาเอา สองสองเจ็ดแปดศูนย์ ไปคิด คุณครูได้เปรียบนะ แต่ถ้าคุณครูอยู่ในคศหนึ่งนานมากแล้ว แล้วก็ไม่ยอมทำคศสอง จนปัจจุบันเงินเดือนคุณครู สองหมื่นเจ็ดพัน ละ สองหมื่นเจ็ดพัน ก็คือเกิน สองหมื่นสี่พัน แล้วนะ ถูกต้องไหม อ่ะ ก็ให้มากินฐานบนนี้ ก็คือกลุ่มที่เงินเดือนไม่เกิน สามหมื่นสี่พัน นะคะ ถ้าเลย สองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ ปุ๊บ ก็กรณีถ้าคุณครู สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ก็จะอยู่ในช่องนี้ ก็จะใช้ฐานบน ฐานบนเนี่ย ฐานเวลาเขาเอาไปคิดเงินเดือน เขาก็ใช้ สอง หมื่นเก้าพันหกร้อย เอาไปคิด ถ้าคุณครูเงินเดือน สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วเขาใช้ สองหมื่นเก้าพัน เป็นฐานในการคำนวณ คุณครูยังได้เปรียบ แต่เชื่อคุณหมีเลยถ้าคุณครูครองคศหนึ่งนานมากๆแบบ ถึงเวลาทำคศสองก็ไม่ทำนะ เลยมาเนี่ยจะเป็นสิบปีเนี่ยคุณครูเงินเดือน สมมุติถ้าเกิน สามหมื่นสี่พัน นะคะ ถ้าเกิน สามหมื่นสี่พัน เกิดกลายเป็นว่าเงินเดือนคุณครู สามหมื่นห้าพัน แล้วเนี่ย แต่เขาก็เอาแค่ สองหมื่นเก้าพัน ไปคิด อันเนี้ยคุณครูจะเสียเปรียบ ตรงกันข้ามจำเคส สองหมื่นเจ็ดพัน ไว้นะ สมมุติถ้าว่าเงินเดือน สองหมื่นเจ็ดพัน เหมือนกัน แต่บังเอิญเขาเป็นคศสอง บังเอิญเขาเป็นคศสอง ก็เขาก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ค่ะ หมื่นหกพัน ไม่เกิน สามหมื่น แต่เวลาเอาไปคิด เขาไม่ได้เอา สองหมื่นเจ็ดพัน คิด เขาเอา สามหมื่น ไปคิดนะคะ ในการคิดเปอร์เซ็นต์นะ ดังนั้นการเลื่อนขั้นเงินเดือนแบบใหม่เนี่ยเขาเอาผูกกับเรื่องของการทำวิทยาฐานะด้วย ตามแนวทางนะคะ ตามหนังสือฉบับนี้ที่คุณมีให้ดูไปนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆลองโหลดปริ้นออกมาแล้วมาศึกษาดูนะคะ แต่สำคัญคือจะชี้ให้ดูว่าถ้าไม่สามารถทำได้หรือทำแล้วไม่ผ่านจริงๆเนี่ย คุณครูจะปล่อยผ่านไปก็ได้ แต่ว่าถ้าพอทำได้ก็ควรไปดูว่าการทำเกณฑ์เก่านั้นหลักเกณฑ์วิธีการทำยังไงนะคะทำคศสองใช้อะไรบ้าง ซึ่งครูหมีก็มีการอบรมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีหลักฐานมีตัวอย่างให้ด้วยนะคะ ปรึกษาคนข้างเคียงก็ได้ ติดต่อใครไม่ได้ถามครูหมีก็ได้นะคะ อันนี้คือชี้ให้เห็นว่าการเลื่อนขั้นเงินเดือนแบบใหม่เนี่ย ถ้าคุณครูคศยิ่งสูง คุณครูก็จะได้มีผลต่อการเลื่อนขั้นเงินเดือนที่เยอะขึ้นด้วยนะคะ มันจะผูกติดกัน ตัวอย่างคำสั่งรายละเอียดอะไรพวกนี้ครูหมีมีให้หมดเลยนะ แต่ยอมรับว่าในส่วนนี้เพื่อนๆครูน่าจะส่วนน้อยที่จะได้ทำ เพราะว่าน่าจะเป็นนักทรัพย์นะคะ หรือว่านักวิชาการศึกษา ผู้ช่วยนักวิชาการศึกษาที่ได้ทำค่ะ แต่ไฟล์มีค่ะ ไฟล์มีให้หมดเลย โอเค นี่คือตัวหนังสือสั่งการ ต่อมาสิ่งที่เราจะต้องได้ทำนะคะ ครูหมีรวบรวมไว้ตรงนี้นะคะ การเลื่อนขั้นเงินเดือนเมษา 64 ซึ่งวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถ้าใครที่อบรอบนี้แสดงว่าคุณครูรู้ล่วงหน้านะคะ ยี่สิบเจ็ด ก็เหลือเวลาประมาณ สามสี่ วัน ก็ขอให้เตรียมตัวให้ทันนะคะ การเลื่อนขั้นเงินเดือนเนี่ย อันดับแรกเลยเนี่ย หน่วยงานเขาต้องประกาศฐานก่อนนะคะ เขาต้องประกาศฐานก่อนว่า สมมุติถ้าครูผู้ช่วยนะคะ เงินเดือนเท่านี้ อันนี้คือฐานที่ยกมาจากระเบียบเลย แต่การประกาศฐานในที่นี้คือประกาศประกาศระดับค่ะ เช่น แต่ละหน่วยงานเนี่ยอาจจะให้ไม่เหมือนกันก็ได้นะ ปรับปรุงเนี่ยกรณีประเมินแล้วคุณครูได้ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ลงมาเนี่ย ก็อาจจะไม่ให้เลื่อนขั้นเงินเดือน อ่า ระดับพอใช้ก็คือตั้งแต่ หกสิบ ถึง หกสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็อาจจะได้เลื่อนแค่ หนึ่งจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความหมายคือตามตารางเมื่อกี้ถ้าเขาเอา สามหมื่น เนี่ย ก็คือเอา สามหมื่น ไปคูณกับ อ่า ได้ ได้เลื่อนเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ โอเค ไฟล์นี้มีให้นะคะ แล้วก็ อบรมหลักสูตรนี้ทีมงานก็จะส่งแผ่น ดี วี ดี ให้ที่บ้าน ดังนั้นครูหมีก็ลากไฟล์ไปประกอบขณะบรรยายด้วยเพื่อให้เพื่อเราจำสเต็ปขั้นตอนได้ แต่ไฟล์งานถ้าไม่สะดวกไม่ต้องโหลดก็ได้นะคะ เดี๋ยวทีมงานก็ส่งให้ ต่อมาคือการทำ เอ็ม โอ ยู นะคะ เอ็ม โอ ยู ตัวนี้เราทำตั้งแต่ตุลา หกสาม ซึ่งมันยังไม่สิ้นอายุนะคะ จะครบตามปีงบประมาณก็คือ สามสิบ กันยา 64 ดังนั้น เอ็ม โอ ยู ตัวที่เราเลื่อนขั้นเงินเดือนรอบที่แล้วแล้วเราทำไว้ตัวนั้นนะคะ เอากลับมาถ่ายเอกสารนะ เอามาแนบนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งรายละเอียด เอ็ม โอ ยู พวกนี้ก็จะยกตัวชี้วัดมาวางเลย ตัวชี้วัดต่างๆก็จะแบ่งเป็นตอนนะคะ เช่นตอนที่หนึ่งมีอยู่ เจ็ดสิบ คะแนน ตอนที่สองมีอยู่ สามสิบ คะแนน ในส่วนของตอนที่หนึ่งนั้นก็จะแยกเป็นอีกสามด้าน ก็มีด้านการจัดการเรียนการสอน แล้วก็ด้านที่สองก็จะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการชั้นเรียนนะคะ ในส่วนของด้านที่สามก็จะเป็นในด้านของการพัฒนาตนและพัฒนาวิชาชีพนะคะ แบ่งเป็นสามด้าน แล้วรายละเอียดเหล่านี้ในแต่ละข้อพวกนี้มันตรงกับ ไอ ดี Plan นะคะ เดี๋ยวคุณหมีจะเปิด ไอ ดี Plan ขึ้นมาแล้วมาเทียบให้พวกเราดูว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไร แต่ตัวนี้คือตัว เอ็ม โอ ยู พื้นฐาน ซึ่งเพื่อนๆยังไม่ต้องได้ทำรอบนี้นะคะะแต่แค่เปิดให้ดูเฉยๆ